I was busy thinking.
ยอดลงทะเบียนกู้ฉุกเฉินผ่าน LINE นะครับธกส.วันแรก 6,000 ราย วงเงิน 60 ล้านบาทนะครับ ขอขอบคุณนะครับประชาชาติธุรกิจนะครับ อันนี้เป็นการรวมข้อมูลของประชาชาติธุรกิจนะครับ ก็คือ ผมดูแล้ว อันเนี้ยเข้าใจง่ายสุดแหละ ดูในหลายๆเว็บที่ผ่านมานะครับเขารวมไว้ให้เข้าใจง่ายดีก็คือ เขาบอกว่า ยอดลงทะเบียนนะครับ โครงการ สินเชื่อฉุกเฉินนะครับ วันนี้นะครับตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงตอน 17 นาฬิกาตอน 5 โมงนะตัดตอน 5 โมงเย็นนะครับ ยอดผู้ลงทะเบียนเงินฉุกเฉิน ธกส.ผ่าน LINE นะช่องทาง LINE นะ ได้รับอนุมัติแล้วจำนวน 6,000 รายนะครับ วงเงินกู้ 60 ล้านบาทนะครับมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์อยู่นะครับว่าได้แล้วนะครับ หลายคนอยู่นะครับ เพราะว่าตอนเช้ามีแบบ ทำไม่ได้นะพอตอนบ่ายๆเย็นๆอ่ะมีมาโพสแล้วว่าทำได้นะครับโดยธนาคารจะเริ่มนัดหมายทำเอกสารและสัญญาตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคมเป็นต้นไป ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center 025550555 โหเบอร์สวยจังนะครับ ทั้งนี้ธนาคารนะครับยังเปิดให้ ลงทะเบียนขอสินเชื่อฉุกเฉินผ่าน LINE นะครับ BAAC Family ไปจนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้นะครับ ย้ำไม่ต้องมาติดต่อที่สาขานะครับ นี่เขามี อินโฟกราฟิกตัวนี้ เข้าใจง่ายดีนะครับ ขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับ ก็คืออันเนี้ย ในกรณีนะครับที่ยังไม่เป็นลูกค้าเงินกู้ธกส.นะครับ ก็คือเราไม่เคยเปิดบัญชีไม่มีบัญชีของธกส.เลยทำยังไง นี่ครับโอ้โหชัดเจนเลยนะครับมี2หัวข้อใหญ่นะฮะ1กับ2แล้วก็หัวข้อย่อยอีกประมาณ7นะครับ ก็คือ1นะครับ สแกนQR code ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็สแกนได้เลย หรือไม่ก็พิมพ์ นี่ฮะ BAAC Family นะครับ ที่ LINE นะค้นหาเพื่อนนะครับ แต่ผมว่า เนี่ย QR code ตรงนี้จะชัวร์กว่านะครับ แล้วก็ เลือกเมนูโควิด-19 ลงทะเบียนรับความช่วยเหลือจากธกส.เนี่ยมันสัญลักษณ์เนี่ยแหละ สัญลักษณ์แบบนี้แหละ เว็บอื่นไม่มีมาให้ดูนะครับอันนี้มีชอบมากเลยอะละเอียดดี แล้วก็จะเจอ นี่มันอยู่อย่างนี้มันอยู่ตรงอันที่2อย่างนี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะเจอ7เมนูย่อยอีกนะครับ ก็คือเนี่ย ให้ลงทะเบียนตรงนี้นะครับ1ก็คือ ข้อมูลนะครับ ประกอบการลงทะเบียนก็คือหมายเลขประจำตัวบัตรประชาชนเตรียมไว้นะหมายเลขโทรศัพท์ของท่าน แล้วก็ข้อมูลบุคคลอ้างอิงนะครับ ชื่อสกุลที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์นะครับ แล้วก็อันที่2คือ ศึกษาข้อตกลงเงื่อนไขนะครับ การใช้บริการอ่านเสร็จแล้วก็กดยอมรับ จากนั้นก็จะเจออันที่ 3 ก็คือกรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ กรอกให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ 4 ระบุข้อมูลการประกอบอาชีพนะครับ 5 บันทึกข้อมูลขอสินเชื่อและงวดชำระนะครับ อ่านให้ดีนะ แล้วก็ 6 ตรวจสอบข้อมูลและยืนยันนะครับ ระบบจะส่งหมายเลขอ้างอิงการลงทะเบียนให้ท่านทาง SMS นะครับ แล้วก็ 7 รอการนัดหมายจากที่แบงค์นะครับ จบนะครับ ง่ายมากอินโฟกราฟิกอันนี้เข้าใจง่ายอ่ะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็เป็นกรณีที่เราเป็นลูกค้าของธนาคารธกส.อยู่แล้วนะครับ ก็ทำคล้ายๆกันนะครับ ก็คือ1เนี่ยสแกนQR code นะครับ หรือว่าแอดเพื่อนไปนะครับที่ BAAC Family เหมือนกันนะครับ แล้วก็2นะครับ เลือกเมนูเหมือนกันนะครับ ก็คือเนี่ยโควิด-19 ลงทะเบียนรับความช่วยเหลือจากธกส.มันจะอยู่อันที่2แบบนี้เห็นไหมนี่อันนี้นะครับ จากนั้นก็จะเจอหัวข้อย่อยอีกประมาณ 6 อันนะครับ ก็คือข้อมูลนะครับ เตรียมข้อมูลประกอบการลงทะเบียนก็คือหมายเลขประจำตัวบัตรประชาชน 13 หลัก เลขบัญชีเงินฝากธกส.ของผู้กู้นะครับอ๋อต่างกันตรงที่ว่าอันแรกนะครับ คือมีข้อมูลผู้ค้ำให้เราผู้อ้างอิงนะครับ ต่างกันแค่นั้นกับ 2 ศึกษาข้อตกลงให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดยอมรับอ่านให้ดีนะครับ แล้วก็ 3 กรอกข้อมูลส่วนตัว 4 บันทึกข้อมูลการขอสินเชื่อและงวดชำระนะครับ 5 ตรวจสอบข้อมูลและกดยืนยัน ระบบจะส่งหมายเลขอ้างอิงการลงทะเบียนให้ท่านทาง SMS นะครับ แล้วก็ 6 รอการนัดหมายจากธนาคารจบนะครับทำอินโฟกราฟิกมาอันนี้ง่ายมากเข้าใจง่ายนะครับ นี่ติดต่อเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ เบอร์โทร 025550555 นะครับ หรือ www.baac.or.th จบนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะ ไปแล้วครับ คลิปนี้สวัสดีครับ